นะครับก็กลับมานะครับกับคลิป2แต่ว่าระหว่างที่รอไอ้โปรแกรม Capture Video เนี่ยมันโหลดผมก็ค่อยๆแต่งไปด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะทำให้ ไอ้อะไรอะ เฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันดูธรรมชาตินะครับก็ตอนนี้มันยัง แปลกๆแข็งๆอยู่นะครับ ก็ต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเริ่มนี้ครับ เอาใบพัดหมุนเนี่ยผมก็จะให้มันกระตุกนะครับนิดนึง ให้ดูว่าเครื่องติดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เอียงจึกนิดนึงครับ แล้วก็เอียงกลับมาอีกสัก3เฟรมเยอะไปประมาณนี้ อย่างนี้นะครับมา ต่อไปก็ลองดูลองเช็คดูใหม่ ได้นะครับพอได้พอได้ ต่อไปก็ พอขึ้นมาเนี่ยให้มันเอียงสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมจะจัดไว้ วิธีทำนะครับให้มัน สมมติว่าเราอยากให้ตรงเนี้ยมันเอียงนะครับเราก็ตั้งไปเป็นเอียง ครับแต่ดูนะครับว่ามันก็จะเอียงแต่แรกนะครับ เราต้องการให้มันเริ่มจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยวิธีทำนะครับก็ delete ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยอยากให้มันขึ้นมานิดเดียวนะครับตรงๆสมมติว่าตรงนี้ให้มันขึ้นตรงๆก่อนนะ ก็กดตรงนี้ครับ set K นะครับแล้วกดตรงนี้ add key นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็น คือเราจะ add ให้มันเป็นอย่างนี้ไว้จนถึงตรงนี้นะครับระหว่างนี้ พอเราขึ้นมาถึงเนี้ยอยากจะให้มันเอียงสักนิดนึงนะครับ สักประมาณนี้ ลองดู ลอง play ดูครับ ทำไมไม่เอียงนะครับเพราะว่า ต้องตั้งกลับเป็น auto ด้วยนะครับ <laughs> ลืมบอกนะครับ ก็ตั้งกลับเป็น auto แล้วค่อยเอาใหม่ประมาณนี้ พอได้นะพอได้ มันก็จะ อันนี้เพิ่มอีกหน่อยดีกว่านะผมว่า เอาเป็นประมาณนี้แล้วก็ อย่างนี้เลยลองดู ขึ้นแล้วก็โอ้มากไปนะครับมากไป แค่นี้พอ แข็งไปนะครับแข็งไป ถอยมาประมาณนี้ ต้องใช้ความอดทนตรงนี้นึงนะครับโปรแกรมแต่ว่ามันก็สนุกนะครับสร้างสรรค์อะไร เรื่อยเปื่อยนะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้มันเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะมันก็ต้องถอยเพื่อที่จะเบรกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ลองดู play ดูครับ พอขึ้นมา ซึ่งตรงนี้ก็ขอให้ตรงๆก่อนแล้วกันสักแป๊บหนึ่ง อย่างนี้ มาพอมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็ตรงๆได้นะครับอย่างนี้ เข้ามาอีกหน่อยนะครับอย่างนี้ พยายามทำให้มันดูธรรมชาตินะครับ ก็ลงปึ๊บ อย่างนี้ ซูมเข้าไปนะครับ พอมันแตะพื้นเนี่ย เราก็ add frame keyframe ไว้นะครับ ไม่ต้อง add ก็ได้นะครับใช้วิธี อย่างนี้ก็ได้นิดนึงขยับนะครับ ทีนี้ผมจะให้มันแบบพอชนพื้นปุ๊บเนี่ย มีการ กระเซ็นอย่างนี้ปึ๊บนะครับเราให้กลับ อย่างนี้นะครับประมาณนี้ ลองเพลย์ดูปิดเลยดูจอจริงนะครับ จากนี้แล้วกัน บินขึ้นมาแล้ว ตรงมา <coughs> เบรกครับ เบรกเร็วไปหน่อยนะผมว่า ฟืบ โอ้โห perfect เลยนะสุดยอดเลยฮอกระป๋องครับฮอกระป๋อง บินได้ด้วยครับ ไม่ธรรมดา ก็เสร็จแล้วนะง่ายๆเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลอง render ดูแล้ว ก็มาดูกันว่าเป็นไงนะครับ จัดมุมกล้องให้ดูสวยงามทีนี้พูดเรื่องกล้องด้วยแล้วกันนะครับ กล้องนี้ไม่ได้พูดถึงเลยใช่ไหมครับก็ง่ายๆกล้องก็มีแบบเดียวครับมีแต่มีสองมี กรุ๊ปเดียวนะครับแต่ว่ามี2แบบก็คือแบบที่มี target กับแบบที่ไม่มีครับ ซึ่งเราก็ใช้แบบที่มี target นะครับทั่วไป เอาเป็นว่าเรามองไปที่เฮลิคอปเตอร์แบบนี้แล้วกันนะครับ เฟรมแรกเลยนะครับ ทีนี้พอทำเสร็จทุกอย่างเราก็ freeze ไว้เลยก็ได้นะครับวิธี freeze นะครับ freeze ก็คือการทำให้มัน เราจะขยับอะไรมันไม่ได้ครับ แต่แค่เห็นมันเฉยๆก็ freeze ไว้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการจะขยับอะไรมันแล้วครับ ส่วนมุมกล้องนี้เราก็เปลี่ยนเป็นมุมกล้อง camera 1นะครับมาแล้วมุมกล้อง จะเห็นว่าอะไรวะเนี่ยใช่ไหมครับ ก็ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องแปลกใจก็ เราก็ซูมไปหาเฮลิคอปเตอร์นะครับ กล้องนี้ก็เอามาวางบนพื้นอย่างนี้โอ้โหสวยงามมากครับ นี่ครับแบบซูมนะครับ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ทีนี้เราก็ให้มันตามไปนะครับ เซตเลยนะครับ ถึงนี่ เซตไว้นะครับ แล้วก็ พอมันบินขึ้นเนี่ยก็ตามมันไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ตามไป ลองดูนะลองดู ฟื้ตามมานี่เลยนะตามมานี่ อาจจะเห็นว่าก็ปรับตรง curve เอานะว่ามันหันเร็วไปอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยลองเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดู ก็ตรงดีสวยงามใช้ได้ได้เห็นหมดเลยนะครับ ลองถอย play ดูนะ play ดู บางทีมือเรา play เนี่ยมันจะไม่เหมือนเท่าไหร่ มันจะไม่ค่อยเห็นอะไรนะ มันนี้แล้วก็ ต่อค่อยๆลงจึก สวยงามนะครับ ต้องพยายาม render ดูด้วยนะว่ามันเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เห็นอะไรเลยนะครับ render ไปเอาไม่เห็นนี่หว่าอะไรอย่างนี้นะครับ มุมกล้องนี้ก็เป็นมุมกล้องแรกที่ผมจะ render นะครับ ซึ่งก็สร้างมุมสองมุมกล้องก็ได้นะครับ แล้ว render สองอันนะเพื่อความสวยงามนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นธรรมดา นี้ละกันนะลองไปดูมุมกล้องสองดูนะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆนี่คือ ขึ้นมาหน่อยเพื่อเห็นความสวยงามมาฝั่งนี้มั่งนะจะได้ไม่เบื่อ ต่อ ก็พอมันขึ้นมาก็ตามไปเหมือนเดิมก็ตามไป ตามมา ก็มีการหันเล็กน้อยเพื่อความ ดูเป็นธรรมชาตินะของกล้อง แต่อันนี้ไม่ธรรมชาตินะอันนี้มันแปลก ได้อย่างนี้ก็ render ดูด้วยนะครับ ค่อยๆ ก็สวยงามดีนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับคลิปที่แล้วว่าไม่ต้องดูก็ได้นะครับวันนี้ แค่ทำให้ดูเล่นๆนะครับ สนุกสนุก เพราะว่า แต่อันนี้ก็ดูก็ดีครับ เพราะว่าสอนการใช้กล้องอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย เท่าไหร่ สำหรับคนเริ่มใหม่นะครับ คนเริ่มใหม่จะว่าไม่เห็นยากเลย ไม่เห็นง่ายเลยยากอะไรอย่างนี้นะครับ ยากจังเลยอะไรเงี้ยไม่ยากครับ คน หัดเล่นใหม่ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ render แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จนะครับ โอเค กลับมาแล้วครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ลองดูนะครับนี่ จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่า ผมสังเกตว่าไอ้ที่อัพไปเนี่ย มันจะกระตุกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะอัพของจริง ให้ดูแล้วมันจะได้ไม่กระตุกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ นี่มุมกล้องตัวที่สองครับ อันนี้มุมกล้องตัวแรก กล้องตัวแรก เป็นนี้นะครับ จากข้างใต้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพให้ทั้งสองอันเลยนะครับ อาจจะอัพรวมเป็นอันเดียวกัน ก็เดี๋ยวดูก่อน ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปวันนี้ก็เท่านี้ก่อน ก็สวัสดีครับ